ครับ
มาเลยจ้า
มื้อนี้เข้าครัวกับยายพานะครับ เราจะมาทำเมนูอันนี้กันเลย
แกงไก่บ้าน
พอดีได้กะได้ไก่บ้านมากครับแต่แซ่บแต่แซ่บคนนี้
ใส่วุ้นเส้น
วันนี้จะแกงใส่วุ้นเส้นกันนะครับ แกงไก่ใส่เส้นร่อน
เส้น
ภาษาบ้านๆเฮาเนาะ เฮาสิเอิ้นว่าแกงไก่ใส่เส้นร่อน นี่ครับวุ้นเส้นเฮาเลย จัดหนักๆไปเลย2ถุงเลยครับ วุ้นเส้นมาแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อนให้มันอ่อน แบบนี้เลยนี่ แช่ไปมันอ่อนก่อน
แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนี่มันต้องตำหัวกระเทียม
หอมๆกระเทียมเนาะ
หอมกระเทียมใส่ อันนี้คือ
ใส่คืออันนี้พร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ปรุงรส ใส่สุเทียม ปลาร้า
ใส่ปลาร้าด้วยนะครับ ปลาร้า2ช้อน มื้อนี้ บ่เน้นไก่พะนะเน้นวุ้นเส้นพะนะครับ สมาชิกในครอบครัว อยากกินวุ้นเส้นว่าซั่นก็เลยบ่ได้ใส่ไก่หลาย เราจะเน้นวุ้นเส้นกันแล้วก็ เวลากินก็กินวุ้นเส้นนี่แหละ ใบมะกรูด เส้นของเราที่เตรียมไว้
ปลาร้าต้ม
เดือดแล้วบัดนี้
โอ้ยงามค่ะเดี๋ยว
ใส่วุ้นเส้นได้บัดนี้ ใส่วุ้นเส้นลงไป
พระเอกของเรา
สมัยโบราณสิเอิ้นว่าแกงไก่ใส่เส้นร่อน แกงไก่ใส่ร่อน คันว่าแกงไก่ใส่ร่อนแล้วมันทรงแซ่บไปเด้
แซ่บแล้วเธอจะได้กินเนาะ
ปิดฝาไว้บัดนี้ครับรอสุก รอไก่เปื่อยรอวุ้นเส้นสุกพุ่นละครับ
ใส่นี่น้ำหอมทั้ง ดีแล้ว
สุกแล้วครับบัดนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว แกงไก่ใส่วุ้นเส้นแกงไก่ใส่เส้นร่อนแซ่บๆครับ เอาไปตักกินกับข้าวกันได้ครับบัดนี้
ปิดท้ายด้วย
อ๋อยังไม่ได้ใส่อันนี้ ใส่อันใบผักอีตู้ไหมครับ
แมงลัก
ใบแมงลักใส่ตบท้ายมันก่อน หอมๆแบบนี้ หอมห่วยๆเลย
เส้นมันแข็งเป็นปากข่อย
เรียบร้อยครับสำหรับแกงไก่ใส่วุ้นเส้น แกงไก่ใส่เส้นร่อนนี่แหละครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ มาแซ่บๆน้ำอาทิตย์เสมด้วยครับ